แล้วมาดูแนวทางหวยหุ้นของจันทร์ที่ 15 นะครับ คลิปนี้ผมจะลงให้ทั้ง 5 ชุดเลยนะครับ 2 ตัวบนของนิเคอิจีนฮั่งเส็งนะครับ แล้วก็ 2 ตัวล่างของไต้หวันเกาหลีกับชุดปิดของหุ้นรอบบ่ายก็คือนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ โอเคมาเริ่มกันที่ชุดของนิเคเช้าบ่าย 2 ตัวบนนะครับ เลขชุดที่ 6 คือเลข 79 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 79บวก24 ได้ 03 นะครับ 79ลบ24 ได้ 55 นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ 5556 ไล่ไป 78 79 90 ไล่ไปถึง 99 00 01 02 03 นะครับนิเคอินะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านจะกดครบหรือว่าจะเลือกตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ แต่ว่าตัดแล้วอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็มันมี 2 รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดเช้าไม่ถูกบรรทบมาที่รอบบ่ายนะครับ 2 ตัวบนนะครับ โอเคชุดต่อมาเป็นของจีนนะครับ จีนวันจันทร์เหมือนกันนะครับ 2 ตัวบนเลขชุดที่คือเลข 19 นะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 9596 ครับไล่ไป 990001 ไล่ไป 18 19 20 ไล่ไปถึง 4243 นะครับ วันนั้นเราจะกดครบแล้วเลือกตัดทิ้งบ้างก็ได้นะครับ จีนนะครับ 2 ตัวบนนะครับ เช้าบ่ายเหมือนกันนะครับ มองเห็นนะครับ ชุดต่อมาจะเป็นของฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งเหมือนกันนะครับ เช้าบ่ายวันจันทร์เหมือนกันครับ เลขชุดที่6คือเลข 43 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 1920 ไล่ไปถึง 42 43 44 ไล่ไปถึง 6667 นะครับ ฮั่งเส็งนะครับ 2 ตัวบนเหมือนกันนะครับ เลข 43 นะครับ ชุดต่อไปจะเป็นของคู่ไต้หวันและเกาหลีนะครับ วันจันทร์เหมือนกันนะครับ จะเป็นของ 2 ตัวล่างนะครับ วันจันทร์จะเลข 226 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 0203 ไล่ไป 25 26 27 ไล่ไปถึง 4950 นะครับ นี่นะครับ คู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ ก็ชุดปิดท้ายจะเป็นของปิดของหุ้นรอบบ่ายวันจันทร์นะจะเป็นของ 2 ตัวล่างของ 3 รอบนะครับนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ วันจันทร์จะเป็นเลข338 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวคือกดตั้งแต่ 1415 ไล่ไป 37 38 39 ไล่ไปถึง 6162 นะครับ ของ 3 รอบนะครับนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับของวันจันทร์นะครับ